สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 248 แล้วนะคะ คุณลูกค้าเก่านะคะ คุณลูกค้าใหม่นะ ถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ นี่นะคะ ถ้าใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญพระพุทธหล่อโบราณนะคะ เหรียญพระพุทธหล่อโบราณพระครูสวนนะคะ2488นะคะ นี่นะคะ พระครูสวน2488นะ หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เป็นหลวงพ่อทองสุขนะคะ ด้านหลังเป็น ครั่งนะคะ มีครั่งนะ นี่นะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะคะคุณลูกค้าพร้อมเลี่ยมเก่านี่นะมันเก่ามัน คุณลูกค้าเห็นกันชัดไหมคะนี่นะคะ อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท นี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะ เห็นกันชัดไหมคะ350 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี่เป็นพระปิดตานะคะเป็น พระปิดตาหลวงพ่อทับ วัดทองนะคะเป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อสำริดเงินนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สวยๆกันเลยนะคะนี่นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6เนาะ รายการที่6นี้เป็น หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะคุณลูกค้า หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนี้หนูเอา400 บาทนะคะองค์นี้400 บาทนะสวยๆเลยนะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะคะพระบ้านๆนะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดได้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี้400 บาทนะคะ6 ถึง 10นี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะคุณลูกค้า รายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อทวดหล่อโบราณนี้หนูเอา500บาทนะคะ500บาทนะ ท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกันได้นะคะ นี่นะคะ สวยจริงๆนะคะ500บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ นี่นะคะ รายการที่8นี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หล่อโบราณนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ตอนนี้หนูเอา500บาทนะคะ500บาท นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะ500บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะ องค์นี้นะคะหนูเอา500บาทนะคะ500บาทสวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้า ถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ500บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อทวดหล่อโบราณนี้หนูเอา500บาทนะคะคุณลูกค้า500บาทนะ สวยๆกันเลยนะคะ เพราะหนูมีแต่คอพระสวยๆเลยนะคะ500บาทนะนี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระนางพญานะคะคุณลูกค้านี่นะคะสวยๆเลยนะพระนางพญานี้หนูเอา400 บาทนะคะ นี่นะคะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ400 บาทนะคะ สวยจริงๆนะคะคุณลูกค้าอุ้ย ต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระนางพญานะคะ นี่นะคะสวยๆกันเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะคุณลูกค้ากับองค์เมื่อกี้ มันไม่เหมือนกันเนาะ คล้ายๆนะแต่ไม่เหมือนเนาะ นี่นะคะ400 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระรีรากำแพงนะคะคุณลูกค้านี่สวยจริงๆนะคะสวยมากๆเลยนะคะนี่นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สวยจริงๆเลยนะคะ นี่นะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14เนาะ รายการที่14นี้เป็นพระนางพญานะคะองค์เล็กนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ สวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะ นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระนางพญาองค์เล็กนะคะ คุณลูกค้า นางพญาองค์เล็กนี้หนูเอา400บาทนะคะ400บาท นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยจริงๆเลยนะคะคุณลูกค้า400บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16เนาะ ถ้ามันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหนูก็ขออภัยด้วยนะบางครั้งมันไม่รู้นะคะ <laughs> กล้องมันดึงมันเลื่อนไปเองนะคะคุณลูกค้า รายการที่16นะคะเป็นพระปิดตาผงคุกรักนะคะ ผงคุกรัก ปั้นเหรอ ผงคุกรักปั้นหรือฟันน่าจะเป็นปอปลามากกว่านะ นี่นะคะคุณลูกค้า หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ สวยจริงๆนะคะคุณลูกค้านี่นะคะองค์นี้นะคะหนูเอา600บาทนะคะ600บาท สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะชอบก็โทรมาปิดกันได้นะคะคุณลูกค้า พระปิดตาผงคุกรัก ปั้นนะคะ ถ้าหนาอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะหลวงพ่อแก้ววัดเชือวันนะคะ600บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ เอ้า อันนี้นะคะ รายการที่17นี้เป็นหลวงพ่อปานนะคะ พร้อมกรอบนี้นะคะคุณลูกค้า แกหนู นี่นะ นี่นะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ อันนี้หนูเอา400บาทนะคะ400บาทมันได้มาอย่างมันพอได้มาอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าชอบก็โทรมาปิดได้นะหนูเอา400บาทนะคะ เอ้า ใส่ได้ปิดบ่ได้ผมแล้ว <laughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นพระนางวัดจุรามณีนะคะ นี่นะคะพระนางวัดจุรามณีหนูเอา400ข้างนี้มันด้านล่างนี้มันก็เป็นพระนะคะคุณลูกค้า แต่มัน เห็นไม่ค่อยชัดเนอะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะมันมีสองข้างเลยคุณลูกค้าอันนี้กับอันนี้นะคะคุณลูกค้า400 บาทนะ นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะมันมีสองหน้านะคะคุณลูกค้าด้านหน้าด้านหลังก็เป็นพระนะคะ นี่นะคะ หนูเอา400 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะพระนาวัดจุรามณีนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19เนาะ รายการที่19นี้เป็นพระขุนแผนนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะพระขุนแผนนี้นะคะหนูเอา400 บาทนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ400 บาทนะคะนี่นะคะสวยจริงๆนะคะสวยมากๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะคะหนูเอา400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่20เนาะเป็นรายการสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวหนูขอลดกล้องแป๊บ อันนี้จะเป็นพระบูชาไม้แกะนะคะคุณลูกค้า แต่สวยมากๆเลยนะ หนูขยายให้ดูดีกว่าเนาะแต่เอาดูทีละน้อยๆนะคะคุณลูกค้า ติ้งติ้งติ้งนี่นะคะ สวยจริงๆนะคะอันนี้กว้างกว้าง 4.6 นะคะสูง 11.2 นิ้วนะคะคุณลูกค้า อู้ปะถูกปะทิมนะคะพูดไว้นี่ นี่นะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นช้าง3ตัวเด้อคุณลูกค้า นี่นะคะ นี่นะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ เป็นพระไม้แกะนะคะคุณลูกค้า สวยสวยมากๆเลยนะ อันนี้หนูเอา 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทนะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ 1,200 บาทนะ หนูเอา 1,200 บาทนะคะ สวยจริงๆ มีช้าง3ตัวอยู่ข้างล่างนะคะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 248 นี้นะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะ ท่านใดดูแล้วชอบชูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ